เพราะดินเป็นหัวใจหลักในการทำการเกษตรกรรม หากดินไม่มีคุณภาพ ก็ไร้ซึ่งที่ทำกินของเกษตรกร ย้อนไปเมื่อครั้งในอดีต จังหวัดนราธิวาส ซึ่งเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำ มีพื้นที่ประมาณ สามแสน ไร่ มีน้ำขังตลอดปี ถึงแม้จะระบายน้ำออกแล้วก็ตาม ยังยากที่จะใช้ประโยชน์ทางการเกษตรให้ได้ผล เนื่องจากดินมีสารประกอบไพไรต์ทำให้มีกรดกำมะถัน เมื่อดินแห้ง ทำให้ดินเปรี้ยว ราษฎรในภาคใต้โดยเฉพาะจังหวัดนราธิวาสต้องประสบกับความทุกข์ยาก เกษตรกรไม่มีพื้นที่ทำกิน เนื่องจากพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นพื้นที่พรุ ไม่สามารถทำการเกษตรใดๆได้เลย พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ทรงตระหนักถึงความเดือดร้อนของราษฎร พระองค์ทรงเสด็จพระราชดำเนินไปเยี่ยมเยียนราษฎรในพื้นที่ ทรงศึกษาสาเหตุของปัญหา รวมถึงสภาพสังคม วิถีชีวิต ลักษณะภูมิศาสตร์ เพื่อหาทางแก้ไขปัญหาอย่างตรงจุด จึงทรงมีพระราชดำริเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาดินเปรี้ยว ทรงเรียกหลักการนี้ว่า โครงการแกล้งดิน ถือกำเนิดขึ้นเมื่อวันที่ หก มกราคม สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ดินเปรี้ยวมีลักษณะคือ ดินชั้นบนเป็นสีเทาหรือสีเทาเข้มถึงดำ ดินชั้นล่างเป็นดินเหนียว สีน้ำตาลปนเทา มีจุดสีเหลืองๆ ดังนั้นพืชที่ปลูกบนพื้นที่ดินเปรี้ยวจะมีการเจริญเติบโตช้า สภาพลำต้นจะแคระแกรน อ่อนแอต่อโรคและแมลง วิธีการแก้ปัญหาดินเปรี้ยว หลักการสำคัญ พระองค์ทรงแนะให้ใช้วิธีง่ายๆ ที่ราษฎรสามารถทำเองได้ คือให้ธรรมชาติช่วยธรรมชาติ โดยใช้วิธีแกล้งดิน มีสามวิธี คือ ทำให้ดินแห้งและเปียกสลับกันไป เพื่อเร่งปฏิกิริยาทางเคมีของดิน ทำโดยการปล่อยน้ำให้ท่วมขังแปลง แล้วระบายออก สองถึงสาม ครั้ง เวลาดินเปียกน้ำ ผสมกับซัลเฟต กลายเป็นกรดอีกครั้ง ดินจะมีค่า พี เอช เพิ่มขึ้น ทำให้ดินเจริญเติบโต เวลาดินแห้งสัมผัสกับอากาศ จะทำให้แร่กำมะถันกลายเป็นออกไซด์ของเหล็กและซัลเฟต เมื่อดินถูกแกล้งสลับกันไปมา จนเป็นกรดจัด ให้โรยฝุ่นปูนมาล ซึ่งเป็นด่าง ร่วมกับการควบคุมระดับน้ำใต้ดิน และนำน้ำมาเจือจางดินเปรี้ยว ใช้ปูนมาล และการขังน้ำ ควบคู่กับการใช้น้ำชะล้าง และควบคุมระดับน้ำใต้ดิน เป็นวิธีการที่สมบูรณ์ที่สุด และใช้ได้ผลมากในพื้นที่ที่ดินเป็นกรดจัดรุนแรง ทำจนได้ดินที่สามารถทำการเพาะปลูกได้ จากโครงการแกล้งดิน ได้พลิกฟื้นผืนดินเปรี้ยวจัดที่เคยไร้ค่า ให้สามารถนำมาใช้ประโยชน์ในด้านการเกษตรได้อีกครั้ง ก่อเกิดอาชีพ สร้างผลผลิต สร้างรายได้ที่มั่นคงแก่ราษฎร นับเป็นแสงแห่งพระบารมีที่ส่องสว่างกลางใจปวงชนชาวไทย ตราบนิรันดร์ ด้วยความปรารถนาดีจากศูนย์ประสานการปฏิบัติที่ ห้า กอรมน.